บนโลกใบนี้ยังมีปริศนาอีกมากมายที่ทำให้เราต้องนอนไม่หลับ บางเรื่องก็มีคำตอบ บางเรื่องก็เกินกว่าจะหาคำอธิบายได้ ซึ่งมันก็แล้วแต่ว่าเราจะเชื่อไปในทิศทางไหน มิติที่ 6 สัปดาห์นี้ เราจะเล่าถึงที่มาที่แท้จริงของกลุ่มชายในชุดสูทสีดำปริศนา พวกเขาเป็นใคร มาจากไหน กับข้อมูลอีกด้านที่ไม่เคยมีใครพูดถึงสักเท่าไหร่ ว่าแท้ที่จริงแล้ว แหล่งกำเนิดของเรื่องเล่าทุกวันนี้มันคืออะไรกันแน่ จากภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่เรารู้จักกันดี นำแสดงโดยวิล สมิธและทอมมี่ ลี โจนส์ กับเรื่องราวที่ได้รับแรงบันดาลใจจากซีรีส์ The X-Files และหนังสือการ์ตูน ที่มีผู้คนร่ำลือเกี่ยวกับหน่วยงานลับสุดยอด ที่มีหน้าที่ดูแลประชาชนผู้บริสุทธิ์กันมาตั้งแต่ช่วงปี 1950 จนมาถึงปัจจุบันนี้ ก็ยังมีผู้ที่เชื่อกันอยู่ว่า พวกเขาเหล่านี้ยังคงทำงานกันอยู่ลับๆ ในประเทศสหรัฐอเมริกาและทั่วโลก และถ้าคุณมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์ UFO มันก็อาจเป็นไปได้ว่าวันดีคืนดี คนกลุ่มนี้จะแวะมาเยี่ยมเยียนคุณที่หน้าประตูบ้าน กลุ่มบุรุษปริศนาในชุดสูทสีดำที่อาจจะเป็นหรือไม่ได้เป็นคนของทางการสหรัฐอเมริกา พวกเขาคือ Men in Black การมาเยี่ยมเยือนของเจ้าหน้าที่จากรัฐบาลของอเมริกานั้น เป็นหนึ่งในเรื่องเล่าระดับตำนานของกลุ่มผู้เชื่อในการมีอยู่ของ UFO เรื่องราวหลายๆ กรณีพูดถึงกองกำลังทางทหาร ที่เข้ามารายล้อมรอบบริเวณ ที่พบวัตถุลึกลับที่ไม่สามารถระบุรูปลักษณ์ ไม่เว้นแม้แต่การเข้ามาข่มขู่พยานผู้พบเห็น ให้พวกเขาต่างต้องปิดปากเงียบ แต่มันก็เป็นเพียงเรื่องราวเพียงครึ่งเดียวเกี่ยวกับ Men in Black ว่ากันว่ากลุ่มชายชุดดำเหล่านี้ จะปรากฏตัวขึ้นที่หน้าบ้านของพยานผู้พบเห็น UFO ภายในคืนนั้น พวกเขาจะคุกคาม สอบปากคำ และข่มขู่พยาน โดยรูปพรรณสันฐานของพวกเขาถูกอธิบายออกมาค่อนข้างจะผิดแปลกกว่าบุคคลทั่วไปอยู่บ้าง อย่างเช่นสีผิวที่ดูเหมือนคนผิวสี บางทีก็บอกว่ามีผิวขาวซีด บ้างก็บอกว่าในตาของพวกเขา มีสีสันผิดแปลกกว่าคนทั่วไป ไม่ก็ไร้เส้นขนบนร่างกาย ส่วนเครื่องแต่งกายและยานพาหนะของพวกเขานั้น ถูกรายงานว่ามันดูแปลกใหม่ และไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ซึ่งเรื่องนี้ก็มีนักเขียนแนวเหนือธรรมชาติชื่อโรเบิร์ตโกแมน เคยระบุถึงเรื่องนี้ไว้ในหนังสือเล่มหนึ่งของเขา ชื่อเรื่องว่า Menace in Black หรือกลุ่มคุกคามในชุดสีดำ มีใจความว่า ตอนนั้นเชียเรอร์พยายามขยับตัวเข้าไปดูที่ใบหน้าใกล้ๆไม่มีทั้งขนตาและขนคิ้ว ไม่มีแม้แต่ร่องรอยว่าถูกมีดโกนออกไปด้วยซ้ำคนเหล่านี้น่าจะรู้จักเชียเรอร์เพียงแต่ชื่อ และพุ่งเป้ามาที่การสอบถามเกี่ยวกับ UFO ที่เขาเห็นแถมยังรู้ช่วงเวลาเกิดเหตุอย่างถูกต้องจนเชียเรอร์เองก็ยังสงสัยว่าพวกเขารู้เรื่องเหล่านี้ได้อย่างไร แต่ยังไงเชียเรอร์ก็ไม่ได้อนุญาตให้พวกเขาเข้ามาในบ้าน พอสอบถามถึงบัตรประจำตัวผู้มาเยี่ยมเยือนก็ทำเป็นไม่สนใจ และพูดขอเข้าไปในบ้านท่าเดียว ราวกับว่าคนพวกนี้พูดจาได้ไม่กี่ประโยคหรือไม่ก็จำบทพูดได้เพียงเท่านี้ อีกเรื่องก็เล่าว่าชายสองคนอายุประมาณ20 ปีได้แวะเข้ามาเยี่ยมนายริชาร์ดสันและตั้งคำถามกับเขาเพียงสั้นๆ พวกเขาไม่เคยแนะนำตัวเองและริชาร์ดสันเองก็ทำได้แค่แปลกใจ จนไม่ได้ถามว่าพวกเขาเป็นใคร เขาจำได้แค่สองคนนี้จากไปด้วยรถคาดิแลกปี 1953 หมายเลขทะเบียนรถคันนั้นก็ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ามันเป็นของใครที่ไหนกันแน่ อีกเรื่องเขียนเอาไว้ว่า ในช่วงเวลา 5:30 ตอนเย็นมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นผู้แทนของที่ทำการตามหาผู้รับมรดกบอกว่า เขากำลังตามหาคนชื่อเอ็ดเวิร์ดคริสเตนเซน ที่จะต้องได้รับมรดกเป็นเงินก้อนใหญ่กันอยู่ นักสืบคนนี้แต่งกายอยู่ในชุดสีดำสูงประมาณ6 ฟุต 6 นิ้วศีรษะแทบจะชนขอบประตู ตาโปนเหมือนกับคนป่วยเป็นโรคไทรอยด์ผิวขาวซีดแขนขาเก้งก้างรองเท้าที่สวมก็มีพื้นยางหนาเป็นพิเศษ และถึงตัวของเขาจะใหญ่โตแต่เสียงของเขากลับแหลมเล็กไม่มีสำเนียงสูงต่ำ ราวกับว่าเป็นเสียงจากคอมพิวเตอร์ในสมัยนั้นเลยทีเดียว อีกส่วนของอีกเรื่องก็เล่าว่า กางเกงของนักสืบคนนี้มันสั้นจนเผยให้เห็นขาอันเรียวเล็กและยังมีเส้นลวดสีเขียวโผล่ออกมาจากถุงเท้ายาวจรดชายขอบกางเกงของเขา เจ้าเส้นลวดเส้นนี้เหมือนจะแทงเข้าไปในขาเลย และมีอยู่จุดหนึ่งถูกปกคลุมไปด้วยจุดสีน้ำตาลขนาดใหญ่ พอผู้มาเยือนออกไปจากบ้านเดินไปจนถึงถนน เขาก็ส่งสัญญาณมือขึ้นมา จากนั้นก็มีรถคาดิแลกสีดำปี 1963 ที่ไม่ได้เปิดไฟส่องทางวิ่งมาหาทันที และชายลึกลับคนนี้ก็ขึ้นไปบนรถขับจากไปทั้งที่ไม่ได้เปิดไฟหน้าแบบนั้น เรื่องราวเกี่ยวกับชายชุดดำเหล่านี้ถูกเล่าสืบต่อกันมาครั้งแล้วครั้งเล่าโดยการปรากฏตัวของพวกเขามีให้เห็นกันก็แต่ในเรื่องราวจากหนังสือเท่านั้น แม้ต่อมาจะมีพยานยืนยันอย่างแน่ชัดว่าเคยเห็น แต่กลับกลายเป็นว่าไม่เคยมีชายชุดดำถูกถ่ายภาพเอาไว้ได้มาก่อนเลย นั่นรวมไปถึงภาพจากกล้องวงจรปิด และไม่เคยมีใครระบุได้ว่าเลขทะเบียนรถลึกลับที่ว่านั้นคืออะไร และก็แน่นอน ถ้าคนเหล่านี้มีตัวตนจริงๆ มันก็อาจเป็นไปได้ว่า พวกเขาสามารถหลบหลีกการบันทึกภาพ และหลบซ่อนตัวตนได้เป็นอย่างดี และนี่จึงทำให้ปรากฏการณ์ชายชุดดำเป็นที่น่าสนใจขึ้นมา และถูกบรรจุเข้ามาในกลุ่มพิเศษที่เรียกได้ว่า ไร้หลักฐานการมีอยู่ จนอาจทำให้ไม่สามารถหาข้อสรุปดีๆ มายืนยันได้เลยว่า พวกเขาเหล่านี้มีจริงหรือไม่มีจริงกันแน่ แต่อย่างไรก็ตาม จากบทวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่ง เขาชื่อไบรอัน ดันนิง เขาสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ และได้ลองตรวจสอบงานเขียนอื่นๆ รวมถึงประวัติของผู้เขียนเหล่านั้น ซึ่งมันก็ทำให้เขาได้พบกับหนังสืออีกเล่มหนึ่ง ที่ใช้คำว่า Men in Black แบบตรงๆเป็นครั้งแรก โดยมันถูกใช้อยู่ในหนังสือเล่มหนึ่งในปี 1956 มันเป็นหนังสือสารคดีชื่อ They Know Too Much About Flying Saucers หรือที่น่าจะแปลเป็นภาษาไทยได้ก็คือ พวกเขารู้เรื่องจานบินมากเกินไป โดยนักเขียนแนว UFO ชื่อเกรย์ บาร์เกอร์ ที่มีชีวิตอยู่ในช่วงปี 1925 ถึง 1984 ที่เขียนขึ้นมาเพื่อบอกเล่าความจริง และความตื่นเต้นของนัก UFO และบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจ โดยหนังสือของเกรย์ บาร์เกอร์เล่มนี้ ก็ได้กลายมาเป็นที่มาของตำนาน Men in Black ที่เกี่ยวข้องกับ UFO มาจนถึงทุกวันนี้ โดยหลังจากที่มันถูกตีพิมพ์จำหน่าย ก็มีนักเขียนเกี่ยวกับ UFO ในสหรัฐอเมริกามากมายนำเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้มาใช้อ้างอิงอยู่เสมอ และยังถูกพูดถึงมากกว่า 10 ครั้งในรายงานด้านวิทยาศาสตร์ ของเจ้าหน้าที่กองทัพอากาศในอเมริกาในปี 1969 ในหมวด UFO และเรื่องที่เกี่ยวข้อง ในส่วนบรรณานุกรมและคำอธิบายประกอบ แต่ที่โชคไม่ดีก็คือไบรอัน ดันนิงพบว่าสิ่งที่คุณเกรย์ บาร์เกอร์เป็นอยู่นั้น ถ้าไม่ใช่ศิลปินผู้มีความคิดหลากหลาย และนักเขียนผู้มีจินตนาการเป็นอาวุธ มันก็หมายความได้ว่าอาชีพนักเขียนของเขาจึงน่าจะเป็นนักเล่าเรื่องตัวยง โดยมีซีรีส์หนึ่งในนิตยสาร Skeptical Inquirer ของนักเขียนชื่อจอห์น เชอร์วูดได้บอกเล่าประวัติความเป็นมาของตัวเอง และได้เล่าย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่เขาเริ่มอยากจะเป็นนักเขียน เขาเล่าว่าตัวเองนั้นเคยทำงานให้กับเกรย์ บาร์เกอร์มาก่อน และเขายังบอกอีกว่า ในช่วงเวลานั้นเกรย์ บาร์เกอร์จะคอยสนับสนุนเขาทุกอย่าง เพื่อให้เขาสามารถแต่งเรื่องราวที่เติมเต็มไปด้วยความตื่นเต้นได้จริงๆ เชอร์วูดมักจะเห็นบาร์เกอร์ทำอะไรบางอย่าง เช่นการโทรศัพท์ออกไปด้วยน้ำเสียงที่ต่างกัน เพื่อปลอมตัวว่าเป็นผู้คนมากมายที่ได้พบเห็นเหตุการณ์ประหลาด เรื่องเหนือธรรมชาติ ไปยังนักวิจัยเรื่องราวเหนือธรรมชาติอย่างเช่นคุณจอห์น คีล ซึ่งสิ่งที่เกรย์ บาร์เกอร์ทำไปทุกอย่างนั้น ก็เพื่อจะได้มีเรื่องราวตื่นเต้นน่ากลัว กลับมาเป็นวัตถุดิบในการเขียนเรื่องใหม่ขาย เขาบอกว่าเกรย์ บาร์เกอร์ทำสิ่งนี้อย่างจงใจ และมักจะบอกกับเชอร์วูดอยู่เสมอด้วยประโยคอย่างเช่น มันดีมากๆเลยนะ ที่เราทำให้พวกนัก UFO กลายเป็นตัวตลก ซึ่งสิ่งที่เชอร์วูดเขียนถึงเกรย์บาร์เกอร์นั้นก็คือ ไม่อยากจะบอกเลยว่าบรรดางานเขียนของเขาที่ปรากฏอยู่ในหนังสือและนิตยสารต่างๆมันเกิดขึ้นมาจากความพยายามที่จะทำให้คนอื่นๆสร้างเรื่องราวขึ้นมาเอง เขาเป็นคนเริ่มข่าวลือจากนั้นก็นำมันไปหลอกคนอื่น รวมไปถึงการสนับสนุนคนอื่นๆให้ออกมาพูดในสิ่งที่พวกเขาเชื่อในเรื่องแบบเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นในปี 1957 เรย์บาร์เกอร์กับเพื่อนของเขาชื่อจิมโมสลีย์ได้เขียนจดหมายปลอมฉบับหนึ่งขึ้นมาจ่าหน้าซองหลอกๆว่ามันส่งมาจากกระทรวงต่างประเทศของประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็ส่งไปถึงนายจอร์จอดัมสกี้ ชายคนนี้เป็นผู้อพยพชาวโปแลนด์ที่เชื่อว่าตัวเองเคยถูกเอเลี่ยนลักพาตัวไป โดยในจดหมายนั้นเขาเขียนเอาไว้ว่าทางกระทรวงเห็นด้วยกับผลงานของคุณ และขอสนับสนุนให้คุณเปิดเผยสิ่งที่คุณเชื่อนี้ ออกไปสู่สายตาสาธารณชน มันเป็นสิ่งที่คุณควรจะทำให้กับชาวอเมริกัน พออดัมสกี้ได้รับจดหมายมาแบบนั้นเขาก็เริ่มออกตัวไปพูดเรื่อง UFO ตามที่ต่างๆโดยไม่ลืมที่จะนำจดหมายปลอมฉบับนี้ออกมาแสดงให้ทุกคนเห็น เพื่อเป็นหลักฐานว่ารัฐบาลเชื่อว่าเอเลี่ยนมีจริง ซึ่งหลังจากนั้นเกรย์บาร์เกอร์ก็ได้เขียนหนังสือขึ้นมาอีกเล่ม ชื่อว่า Gray Barker's Book of Adamski เพื่อรายงานเหตุการณ์เรื่องที่เขาได้ก่อขึ้นนี้ และเรื่องมันก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นเกรย์บาร์เกอร์และจิมโมสลีย์เพื่อนของเขายังได้ร่วมกันสร้างคลิปภาพยนตร์ขึ้นมาในปี 1966 โดยใช้จานเซรามิกมาผูกห้อยไว้กับปลายคันเบ็ดตกปลาหลอกผู้คนว่ามันคือจานบินแล้วก๊อปปี้ออกขายตั้งแต่บัดนั้นเรื่อยมา และด้วยข้อมูลความเป็นมาเหล่านี้จึงทำให้เราต้องระมัดระวังในการใช้วิจารณญาณกับงานเขียนชื่อ Men in Black ของเกรย์บาร์เกอร์กันให้มากๆนะครับ เขาและพวกเป็นผู้รู้จริงในเรื่องของ UFO จริงหรือไม่มันก็ไม่เท่ากับสิ่งที่พวกเขาได้ก่อเอาไว้เคยมีงานเขียนที่เกิดจากสิ่งที่เขาหว่านมันลงไปแล้วเก็บเกี่ยวผลที่ได้ออกมาเป็นรายได้มากมาย และเราก็ไม่ทราบเช่นกันว่า Men in Black ผลงานของเขานั้นมันจะมีที่มาต่างจากเรื่องอื่นๆที่เขาเคยสร้างมาหรือเปล่า เพราะว่าเขาคือคนแรกที่เปิดประเด็นเรื่องชายชุดดำขึ้นมาในอเมริกานั่นแหละครับ และสิ่งที่ไบรอัน ดันนิงทราบอีกเรื่องก็คือในปี 1952 เกรย์บาร์เกอร์ตอนนั้นยังเป็นนักเขียนในวัย 27 ปี เขามีไอเดียแปลกใหม่มากมายและได้ก่อตั้งสำนักพิมพ์ขึ้นมาเพื่อใช้ตีพิมพ์ผลงานใหม่ของตัวเองชื่อ Space Review มันเป็นหนังสือพิมพ์แบบจดหมายข่าวพาดหัวคอลัมน์ใหญ่โตว่าสำนักงานจานบินนานาชาติโดยสำนักงานที่ว่านี้มันก็หมายถึงชายคนหนึ่ง เขาคืออัลเบิร์ตเบนเดอร์ที่จริงๆแล้วก็มีอาชีพเป็นผู้ดูแลเวลาในโรงงาน ตอนนั้นเบนเดอร์อายุได้ 30 ปีเคยอาศัยอยู่กับพ่อเลี้ยงในห้องที่เขาเรียกมันว่าห้องสยองขวัญ ตกแต่งภายในด้วยภาพเขียนรูปผีและโครงกระดูก เปิดเสียงประกอบบรรยากาศน่ากลัวจากเครื่องเล่นแผ่นเสียง หนึ่งในแรงบันดาลใจหลักของเขานั้นคือประสบการณ์ตอนที่เขาต้องไปเก็บศพคนจมน้ำตอนช่วงที่เคยทำงานอยู่ในกองทัพอากาศ เขาเชื่อว่าเลือดของชาวอินเดียนั้นมีเวทมนต์ เชื่อในเรื่องการใช้โทรจิตสื่อสารกับคนทั่วโลก และใช้เวลาว่างไปกับการนั่งตำแหน่งบรรณาธิการของ Space Review นี่แหละครับ ซึ่งคนที่จ้างเบนเดอร์มาก็คือเกรย์บาร์เกอร์ จนต่อมาสำนักพิมพ์แห่งนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ออกมาอีกมากมาย ทั้งหนังสือพิมพ์และสินค้าต่างๆ และในช่วงต้นปี 1953 เบนเดอร์ก็เรียกบาร์เกอร์เจ้านายของเขาว่า หัวหน้าหน่วยสืบสวน และนำงานเขียนของเกรย์บาร์เกอร์มาลงตีพิมพ์ใน Space Review อย่างต่อเนื่องตลอดมา และต่อมาในปีนั้นก็มีเอกสารชื่อว่า Robert Parnell Report ออกแจกจ่ายโดยสำนักงานข่าวกรองของสหรัฐ มีรายละเอียดบอกว่าเรื่องราวที่พวกเขาเขียนขึ้นนั้น ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานพิเศษ ที่มาสอบถามพวกเขาว่า UFO พวกนั้นเป็นภัยต่อประเทศหรือเปล่า โดยเบนเดอร์เคยให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Bridgeport Herald พูดถึงการได้ใกล้ชิดกับหน่วยงานข่าวกรองของสหรัฐครั้งนั้นว่า มีชาย3คนสวมชุดสูทสีดำมาที่บ้านของเขา แสดงบัตรประจำตัวอย่างรวดเร็ว และบอกว่าพวกเขาคือเจ้าหน้าที่ระดับสูง สอบถามเบนเดอร์มากมายหลายคำถาม เกี่ยวกับหนังสือของหน่วยงานข่าวกรอง และยังบอกกับเขาว่า มันไม่ใช่เรื่องเป็นทางการ แต่ค่อนข้างจะเข้มงวด และขอให้ทางสำนักพิมพ์หยุดเสนอข่าวเกี่ยวกับจานบินโดยทันที ซึ่งตัวของเบนเดอร์เองก็ได้ยืนยันเรื่องนี้ซ้ำอีกครั้ง ในรายการโทรทัศน์แนวเรื่องปริศนา บอกว่าทางรัฐบาลกำลังจะประกาศเรื่องของจานบินในวันที่ 10 ธันวาคม ค.ศ. 1953 จน 9 ปีผ่านไป เบนเดอร์ก็ปฏิเสธที่จะพูดถึงเรื่องราวของชาย 3 คนนี้อีก จนในปี 1962 เรย์บาร์เกอร์ก็บอกให้เบนเดอร์เขียนเรื่องนี้ขึ้นมาอีกครั้ง และตั้งชื่อว่า Flying Saucer and the Three Men หรือจานบินและชาย 3 คน เบนเดอร์ยืนยันในงานเขียนของเขาว่า เขาได้เรียนรู้ความจริงเกี่ยวกับจานบิน โดยพูดถึงชั้นใต้ดินลับในแอนตาร์กติกา บอกว่าที่นั่นมีมนุษย์ต่างดาว 3 ชนิดอาศัยอยู่ และอ้างว่าสิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลที่ได้มาจากชายลึกลับทั้ง 3 คน ที่บอกว่าพวกเขาเคยไปที่นั่นมาแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับว่า สิ่งที่เขาเล่านั้นมันคืออะไรกันแน่ ต่อมาเบนเดอร์ก็เลิกงานเขียนทุกอย่างไป มีรายงานว่าเขาป่วยเป็นโรคจิตหวาดระแวง ทำให้เกรย์บาร์เกอร์ต้องเขียนหนังสืออีกเล่มออกมา มันชื่อว่า They Know Too Much About Flying Saucers โดยเนื้อหานั้นเขาได้เล่าถึงเรื่องราวที่เบนเดอร์เคยพบกับเจ้าหน้าที่ของรัฐ และเพิ่มเติมสิ่งที่ตัวเองอยากเล่าไปอีกนิดหน่อย ซึ่งเบนเดอร์ในตอนนั้นก็ไม่ยอมเปิดปากที่จะพูดอะไรต่อไป และตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของ Men in Black หรือบุรุษชุดดำปริศนา ก็ได้กลายมาเป็นเรื่องเล่าตำนาน ซึ่งมันจะมาจากจินตนาการของเกรย์บาร์เกอร์หรือเปล่า หรือว่ามันจะเป็นเรื่องจริงที่ถูกบันทึกเอาไว้ มันก็แล้วแต่เราที่จะเลือกเชื่อกันด้วยนะครับ เพราะเอาเข้าจริงๆ มันก็มีความเป็นไปได้เช่นกันว่า นอกจากมนุษย์โลกแล้ว ที่ข้างนอกนั้น ก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิต จากดาวดวงอื่นเดินทางมาเยี่ยมเยียนโลกของเราอยู่เสมอหรือเปล่า และทางการของประเทศมหาอำนาจเขาอาจจะต้องการปิดเรื่องนี้เอาไว้หรือว่ามันจะเป็นเพียงจินตนาการจากนักเขียนจริงๆเรื่องนี้มันก็พูดยากครับ เพราะปัจจุบันก็ยังมีผู้คนมากมายยังคงถกเถียงเรื่อง Men in Black กันไม่จบไม่สิ้น ซึ่งมิติที่ 6 เองขอแนะนำว่าการถกเถียงเรื่องราวเหล่านี้ไม่ควรยกให้ความเชื่ออยู่เหนือเหตุผลนะครับ และไม่ควรใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพในการพูดคุยเพราะสุดท้ายเรื่องราวการมีอยู่ของทั้งเอเลี่ยน UFO และกลุ่มชายชุดดำก็จะยังคงถูกบอกเล่ากันต่อไปอยู่ดีเพียงแต่พอมาถึงตรงนี้มิติที่ 6 ก็อยากจะถามท่านผู้ชมเช่นกันว่าหลังจากที่ได้รับทราบข้อมูลความเป็นมาของกลุ่ม Men in Black กันแล้วท่านผู้ชมคิดว่าพวกเขาเหล่านี้มีตัวตนจริงหรือไม่ครับ ผ่านระบบแบบสอบถามของ YouTube ด้วยการกดที่เครื่องหมายนี้แล้วอย่าลืมกลับมาดูผลโหวตกันด้วยนะครับ หลังจากจบรายการมิติที่ 6 แล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัส ดี